สวัสดีครับวันนี้ผมเซลแจ็คนะครับวันนี้ผมจะพารถดูรถนะฮะ Deepal นะโอเคตอนนี้คือ Deepal นะครับ เอส โอ เซเว่น นะครับสีเหลืองนะครับ นะฮะในโบชัวจะเป็นสีเหลืองนะฮะแต่ว่า หลายคนเรียกว่าสีเขียวนะครับตัวนี้จะวิ่งได้ สี่ร้อย แปดสิบห้า กิโลต่อหนึ่งชาร์จนะครับจริงๆเรามีตัว เอส ศูนย์ เจ็ด แอล ด้วยนะครับ อันนั้นวิ่งได้ห้าร้อยหกสิบกิโลนะครับราคาเริ่มต้นนะครับ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ส่วนตัว Long Range นะครับ เอส ศูนย์ เจ็ด แอล ราคา หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะฮะ นะครับด้านหน้าครับมี อันดับแรกเลยครับเห็นนะครับกล้องนะครับกล้องตัวนี้คือกล้องกล้องหน้านะครับพร้อมบันทึกด้วยนะฮะ ลูกค้าไม่ต้องซื้อกล้องเพิ่มแล้วนะครับคือมันบันทึกด้วยเดี๋ยวผมพาดูข้างในนะครับช่องลมด้านล่างนะครับแล้วก็มีช่องลมแบบ aerodynamic อยู่ด้านข้างนะครับ ไฟโปรเทคเตอร์อยู่ตรงนี้นะฮะโอเคส่วนไฟ daylight นะครับ ล้อขอบยี่สิบตัวนะครับตัวนี้ยางไม่ใช่ยาง run flat ไม่ใช่ยางไม่ใช่ยาง อี วี นะฮะยางเป็นยางทั่วไปครับ เปลี่ยนได้ราคาถูกนะครับผมก็ ห้ารูหนึ่งหนึ่งสี่นะครับผมเรียกถูกไหมไม่รู้นะครับ Dunlop นะครับ โอเค ตอนนี้ไม่มีอะไรครับ ตรงนี้ก็จะมีกล้องนะครับกล้องรอบคัน นะครับ บันทึกด้วยนะครับตัวนี้ไฟเลี้ยวอยู่ที่มุมกระจกนะครับแล้วก็ เปิดประตูมาครับลูกค้าถามกันเยอะว่าไอ้ตรงเนี้ย มันคืออะไรนะครับ แต่แป๊บนึงนะ มันจะหุบไหมนะครับเวลาผมออกบูธเนี่ยลูกค้าถามกันเยอะนะครับก็คือตัวเนี้ยมันเป็น ที่เปิดประตูเราออนไว้ให้ลูกค้าเปิดง่ายๆนะครับ ถ้าเราล็อกปุ๊บ กระจกก็จะปิดด้วย นะครับประมาณนี้ มันก็จะหุบนะครับขับไปมันก็จะหุบเหมือนกันนะครับถ้าเราเปิด อ่าก็เด้งออกมาอย่างนี้นะครับประมาณนี้เลยนะครับอ่า ถ้าเรากดปลดล็อกแช่นะครับปุ๊บหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด อ่ากระจกสี่บานก็จะลดลงด้วยนะครับ แต่ดูภายนอกก่อนนะฮะ ด้านหลังนะครับเป็น ท้ายไฟฟ้าปุ่มเปิดอยู่ตรงนี้ครับ ตรงนี้นะ นะครับค่อนข้างกว้างนะครับกว้างเลยแหละนะครับเบาะพับได้นะครับหกสิบ สี่สิบเดี๋ยวพับไปดูอ่าเบาะพับแล้วนะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับก็สามารถนอนได้นะครับแล้วก็เปิด ม่านนะครับดูดาวได้เลยนะครับตอนกลางคืน นะครับโอเคปิดอย่างนี้ อ่า นะครับโอเค ด้านหลังซ้ายครับจะเป็นจุดชาร์จนะครับผม มีทั้ง เอ ซี นะครับแล้วก็ ดี ซี นะครับเวลาชาร์จ เอ ซี ก็ชาร์จแค่นี้ครับชาร์จ ดี ซี ก็ถอดออกมาหนึ่งสองอันนะครับแบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นพลาสติกหมดเลยนะครับไม่มีไฟดูดนะครับมือมือเปียกอะไรก็โดนน้ำได้ไม่มีปัญหานะครับ จะกดไปปุ๊บอย่างนี้นะฮะ มาดูด้านหลังครับผมสูงหนึ่งร้อยแปดสิบสองนะครับ นะด้านหน้าก็มีการปรับเบาะแล้วประมาณนึงนะครับ ผมจะลองนั่งให้ดู ปึ๊บ เห็นไหมฮะว่าขาผมเหลือผมจะเหยียดขาได้อีก ด้วยนะครับเราเฮดผมครับ หัวผมก็เหลือประมาณนี้ นะครับประมาณนี้เลยเห็นไหมฮะ เหลือนะครับ ปุ่มเปิดนะครับตัวนี้เป็นแอร์นะครับพอเปิดแอร์ปุ๊บนะครับเปิดพัดลมตรงนี้ได้เลย นะครับแล้วก็เบาพัดลมได้อุณหภูมิปรับได้นะครับตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็เลื่อนเบาะคนข้างหน้าได้นะครับข้างหน้าผมเนี่ยคนเนี้ย เลื่อนได้นะครับอ่าเลื่อนลงมา อ่าเห็นไหมโอเค เปิดปิดม่านตรงนี้ได้เลยนะครับปกติถ้ารถทั่วไปอ่ะเขาจะเปิดปิดม่านผ่านข้างหน้าเนาะขอข้างหน้าเปิดแต่นี่คือเปิดปิดเองนะครับไม่ต้องขอข้างหน้าเลยนะครับ ประมาณนี้นะฮะมาดูด้านหน้ากัน โอเคด้านหน้านะครับผมจะลอง นั่งในส่วนของคนนั่งหน้านะครับก็จะลองนั่งดูปึ๊บ โอเค ปรับเบาะนิดนึงอ่าเห็นไหมฮะผมเหยียดได้สบายเลย นะครับแล้วก็ปิด ปึ๊บจอก็จะหันมา อ่ะผมจะลองลุกใหม่นะผมจะ ลุกใหม่ปึ๊บอ่ะจอหันกลับคืนครับ อ่าพอผมนั่งปึ๊บ จอจะหันเข้ามาหาผมครับ ใช่แล้วฮะ ปุ่มเปิดประตูนะครับคือปุ่มนี้นะฮะ กด เปิด นะกระจกนะครับดันลงเพื่อขึ้น ดันขึ้นเพื่อกระจกลง นะครับ ประมาณนี้นะฮะ ส่วนจอครับผมตัวนี้เป็น wireless charge นะฮะ wireless charge หนึ่งตัวนะครับด้านล่างตรงนี้ครับเป็น Type C หนึ่งตัว แล้วเป็น Type A หนึ่งตัว Type C เนี่ยคือชาร์จเร็วมากนะครับเป็น fast charge นะครับ ที่เก็บของ ลึก มากๆนะครับที่วางแก้วสองจุด นะครับพร้อมล็อกด้วยนะครับแล้วก็มาเรื่องของจอครับ จอครับมีเปลี่ยนภาพหน้าจอด้วยภาพหน้าจอค่อนข้าง fix นะครับจะ เปลี่ยนเป็นภาพของตัวเองไม่ได้จะเป็นภาพของระบบเขานะครับแล้วก็ระบบตัวนี้เป็นของหัวเว่ยด้วยนะครับแล้วก็ shortcut อยู่ตรงนี้นะครับเลื่อนขอบมาเนี่ยจะมี shortcut นะครับปรับกระจกมองข้าง ได้เลยอ๋ออันนี้พับเนาะ อ่า ปรับกระจกมองข้างนะครับปรับเองเลยครับ ตรงนี้ตรงนี้อ่าเรายกเลิกเอา นะครับแล้วก็ไฟนะครับ Wi-Fi Bluetooth เอ อาร์ เอ อาร์ เอช ยู ดี นะครับจอนะครับความสว่างหรือปิดจอก็ได้นะครับ เตือนต่างๆนานาครับเยอะแยะมากมายปรับจอตรงกลางก็ได้ด้วยนะครับ ตรงขวาก็ได้ด้วยนะฮะ นะครับไม่ต้องแย่งกันดูขอดูได้ครับแอร์นะครับแอร์ปรับลากอย่างนี้ครับ นะฮะ ปรับขวากันนะ ใช่ครับโอเคแอร์นะปรับลากอย่างนี้นะครับคือ ลากลมนะฮะปกติ รถนะครับมันจะมี ก้านก้านแอร์เนาะตรงนี้ใช่ไหมครับ ซึ่งมันก็ไม่มีครับมันก็จะเป็นการลากเอา นะครับลากเอา ถ้าเกิดมีผู้หญิงนั่งด้วยแล้วบอกว่าเฮ้ยฉันไม่ชอบลม นะครับ ก็ double click ครับ หนึ่งสอง เนี่ยปิดลมละ ปิดช่องลมนะครับ แอร์แนะนำให้เป็นหิมะนะครับ เป็นอย่างนี้มันจะเย็นมากนะครับ แล้วมีโหมดลม อันนี้โหมดฮีเตอร์นะครับ โหมดลม ลมเปล่าที่ไม่มี เอ ซี นะครับ แล้วก็แอร์นะครับ auto ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ แล้วก็ รูปรูปใบไม้เนี่ยคือกรองอากาศนะครับ sync ก็คือ sync ซ้ายขวาอุณหภูมิมันจะค่อนข้างแยกกันนะครับ มันแยกกันซ้ายขวาได้เลยนะครับ ฝั่งนี้ยี่สิบห้าฝั่งนี้ยี่สิบสองก็ได้นะครับ ปรับโหมดหมุนเวียนในอากาศนะครับ ปรับเป่าหลังนะครับ เป่าพนักพิงตรงเนี้ย เป่าได้นะครับ อะไรเวลาหลังร้อนนะฮะ นะครับ แล้วก็ท้ายไฟฟ้าเปิดตรงนี้ได้เลยนะครับ พับก็อ่าอะไรนะ ปัดน้ำฝนหลังตรงนี้ก็ได้เลยนะครับ shortcut ตรงนี้ครับ แก้ได้นะฮะ แก้ได้เต็มที่เลยนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาครับ จะมีหน้าตาของแอปพลิเคชันในรถนะครับ บนสุดนะครับ อันนี้คือ Map นะครับ Map เนี่ยมันเดี๋ยวเอาใหม่ โทษที Map เนี่ยครับ มันจะ บอกแม้กระทั่งว่าตู้ชาร์จอยู่ตรงไหนนะครับ นะฮะ มันจะบอกทุกยี่ห้อเลยนะ คือเทสลาก็บอกครับเทสลาเขาก็บอกนะ บอกหมดเลยครับใกล้เคียงที่สุดจากเรา นะครับ แล้วก็บอกค้นหาต่างๆนะครับ จุดชาร์จแบตรถในเมืองอำเภอเมือง favorite ได้ครับ ตั้งค่าที่บ้านแล้ว favorite กับบ้าน ที่จอดรถอ่าโรงจอดรถกลางแจ้งมีที่ไหนบ้างนะครับเซ็นทรัลพลาซ่า นู่นนี่นั่นนะฮะ มาดูที่ร้านอาหารดีกว่า อาหารทั้งหมดนะครับ นี่ฮะโออิชิอิตาเลียมนะครับ บอกมาเลยอาเค้กนะครับ บาร์บีคิวพลาซ่าปาริชาติ เจ้าสาวเบเกอรี่บอกหมดเลยนะครับ นะฮะแล้วก็โหมด ต่างๆครับ อันนี้โหมดนี่เจ๋งมากครับ โหมดงีบหลับครับ กดนะ แต่กระจกสี่บานจะปิดก่อน นี่ครับ เห็นไหมฮะ บอกว่าจะเอนสุดเลยครับ โอเค ไม่มีใครนั่งครับเขาปิดคืนกลับมา ถ้ามีคนนั่งเขาก็จะให้เอนไปแหละครับ ต่อไปโหมดนี้ครับ โหมดควบคุมสภาพอากาศ โหมดนี้ก็คือสมมติว่าพี่ไปทานข้าวข้างนอกเนาะ แล้ว พี่ ล็อกรถด้วยนะครับ แล้วอยากปกติเข้ามาคือร้อนใช่ไหมฮะตากแดดเบาะจะร้อน อากาศในรถจะร้อนใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเปิด เปิดโหมดเนี้ยมันจะไม่ร้อนครับ เข้ามามันจะเย็นเหมือนเดิม คงอุณหภูมิไว้ในรถนะครับ นี่นะครับโหมด Silent นะครับผม อันนี้เหมือนโหมดพระจันทร์ของ iPhone นะครับ โหมดแสงสีเสียงครับ ผมเรียกว่าโหมดรถแห่นะ ก็คือเปิดปุ๊บมันเพลงจะออกไปข้างนอกแล้วพร้อมไฟกระพริบด้วยนะครับ โหมดล้างรถครับ เมื่อเราเปิดโหมดล้างรถเนี่ย มันจะเป็นเขาเรียกว่าทุกอย่างจะพับลงหมดเลยนะครับ กระจกมองข้างอะไรต่างๆนานาถามว่ามันเหมาะยังไงครับ มันเหมาะกับรถที่ใช้กับ Car Wash Machine Auto นะครับ แต่บ้านเราส่วนใหญ่เป็น Car Care เนาะ ก็ใช้คนล้างครับ อันนี้โหมดนี้ให้เด็กเล่นครับ ภาพและเสียงนะครับ ก็จะมีให้เด็กเล่น มีแคมป์ไฟกับหิมะนะครับ Baby Care ครับ ก็เป็นโหมดที่ไว้ดูกล้องในรถครับ
เปิดกล้องแล้วค่ะ
นี่เห็นผมไหมกล้องอยู่นี่ ตรงนี้ นะครับ ก็โหมดนี้ระหว่างเราขับขี่เราก็ดูได้เลยนะครับ ข้างหลังลูกเล่นไหมนะฮะ โหมดแคมปิ้งครับ อันนี้ใครอยู่ในรถนานๆนะครับ ชอบนั่งในรถนานๆเนี่ย อันนี้เหมาะครับ เขาจะดึงอากาศภายนอกเข้ามาช่วยด้วยนะครับ หรือใครนอนในรถเนี่ยนอนได้เลยนะ โอเคต่อไปโหมดสูบบุหรี่ครับ ใครสูบบุหรี่ในรถนะครับ รถจะจับเซ็นเซอร์มีควันนะครับ พอเปิดปุ๊บนะครับ กระจกมองกระจกเนี่ยจะลดลงมานิดนึงครับ ให้ให้ควันออกเลยนะครับ กรณีดูดบุหรี่ในรถแล้วเปิดฟังก์ชันนี้นะครับ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรครับ กล้องรอบคันนี้ที่บอกไปนะครับ บันทึกด้วยนะครับ ตีสอง ครึ่ง ของเมื่อคืนนี้เกิดอะไรขึ้นครับ นะครับบันทึกสี่มุมด้วยนะครับ อี พี หรือเปล่าดูรอบหนึ่ง ไม่มีนะฮะโอเค กรณีเกิดเหตุฉุกเฉินนะครับ ชนนะครับ ไฟล์จะถูกขังไว้ในนี้นะครับ กรณีลบนะครับ ผมก็กดแก้ไขแล้วกดว่า เลือกทั้งหมดนะครับ แล้วก็กดลบได้เลย ลบอยู่ตรงนี้นะครับ ลบได้เลย ประมาณนี้นะครับ ผม กระจกมองหลังตัดแสงออโต้นะครับ ปรับมือนะ ปรับมือนะ โอเค มาที่พวงมาลัยครับ ตรงนี้เป็นปุ่ม shortcut นะ ของกล้องรอบคันนะครับ กดปุ๊บกล้องรอบคันขึ้นนะครับ อันดับแรกจะขึ้นกล้องหน้าก่อนกรณีจอดรถปกตินะครับ แล้วกด ที ดี ปุ๊บ มันจะหมุนได้ครับ นี่มันจะลองครับ มากดปกติใหม่ครับ เลือกกล้องเลยครับ จะดูมุมไหนฮะ เลือกเอา คือว่าเรานั่งในรถเนาะ เราอยากดูคนข้างหลังว่าเดินหาเราไหมครับเราเปิดกล้องหลังเลยครับ ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็อันนี้คือปุ่ม favorite ครับ กรณีเราใช้อะไรบ่อยๆ เช่น กดปุ๊บให้จอหันขวา หรือกดปุ๊บให้จอหันซ้าย หรือกดอะไรก็ตาม หรือเปิดปิดไฟหน้านะครับ หรือนำทางกลับบ้านนะครับ ก็ใช้ได้เลยนะฮะ ส่วนด้านขวาเป็น มัลติมีเดียครับ คือต้องจำแยกนิดนึงครับ ปกติรถญี่ปุ่นน่ะ มัลติมีเดียอยู่ฝั่งนี้นะครับ และ Adaptive Cruise อยู่ฝั่งนี้ พอเป็นรถจีนนะครับ ก็จะอยู่สลับที่กันนะครับ ฝั่งนี้จะเป็น Adaptive Cruise นะครับ บวกลบนะครับ ความเร็ว อันนี้ก็ใส่ระยะห่างข้างหน้านะครับ ส่วนอันนี้เป็นบวกลบเพลง อันนี้เป็น skip กับ previous เพลงนะครับ แล้วก็กดตรงนี้หนึ่งทีครับ จะเป็นปุ่ม info กดปุ๊บนะครับ เข็มไมล์ก็จะขึ้นนะครับ กดตรงนี้ปุ๊บเป็นการเรียก อ่า เรียก DEEPAL นะครับ จริงๆเราเรียกผ่านเสียงได้ แต่นี้ตั้งค่าอย่างนะ เอ่อ ตั้งค่าแล้ว ตั้งค่าแล้ว โอเค ไม่ตั้งค่า โอเค Hi DEEPAL
ยินดีที่ได้ช่วยค่ะ
เปิดหน้าต่างทั้งหมดสี่บาน
ได้เลยค่ะ
เนี่ยเปิดมาเลย คือมันสั่งสั่งสั่งฮาร์ดแวร์ในรถได้เลยครับ มันไม่จำเป็นต้อง นู่นนี่นั่นนะก็ได้หมดเลย นะครับ ระหว่างที่ผมสั่งเขาอะแล้วมีคนพูดแทรกอะเขาจะฟังแต่ผมนะ เออฉลาดเหมือนกันนะครับ ก็ประมาณนี้ครับผม มาดูด้านหน้ากันครับ มันมี frunk เก็บของด้านหน้าด้วยครับ อ่า frunk เก็บของด้านหน้าครับ จะเป็นวิธีการเปิด อ่าเบาะไหลเห็นไหมฮะ วิธีการเปิด frunk นะครับ เราจะดึงสองทีครับ หนึ่ง สองครับสอง step ครับ แล้วเดินไปข้างหน้าครับ แล้วก็ยก ยกเลยครับ ไม่ต้องมีปัดแกนอะไรนะ ยกเลย เพื่อเป็นโช้คอัพครับ แล้วก็ตรงนี้มีที่เก็บของครับ สามารถใส่กระเป๋า carry-on ได้ครับ แล้วก็ใส่ เครื่องดื่มนะครับได้เลย ประมาณนี้นะครับ ข้างล่างเนี่ยเขาจะมี ที่ระบายน้ำครับ อุ้ย นี่ครับที่ระบายน้ำนะครับ ใส่ด้านล่างด้วยนะครับ จุดระบายน้ำก็จะอยู่จุดนี้ แกะออกได้เลยนะครับ ประมาณนี้ครับ วิธีการปิดก็กดลงมา กดอีกหนึ่งที ประมาณนี้นะครับ นะตอนนี้ผมพี่ทำสดนะครับ ศูนย์จุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สนใจสอบถามได้นะครับ ตาม ลิงก์ด้านล่างแล้วก็เบอร์โทรนะครับ ขอบคุณมากครับผมที่ฟังจนจบนะครับ ขอบคุณจริงๆครับ สวัสดีครับ